สการจ้าปู
สาธุสาธุ
โค้งสุดท้ายบ่ปู
โค้งสุดท้ายแล้วมือนี่
โค้งสุดท้ายเอาเด็ดเด็ดงัดเม็ดดังๆมาเลยนะปูเนาะเม็ด สามตัวตรงๆไปเลย
ตามตัวตรงๆไปเลยไอ้
<laughs>
ว่าต้องรีรอ
ไม่ต้องรีรอ
ไอ้
รวยอย่างเดียวเนาะปูเนาะ
เงียน
เออ
คันแตกสามตัวนึง ไม่ว่ามีหม่องที่จอดรถว่าอยู่ในวัดนี่
วัดแตก
อืม
วัด
ไอ้
วัดแทบระเบิดหมดเลย
อืมไอ้
ได้ก็จ้าปู
นี่สีหางฟังเนี่ย
มีสี่หางสามตัวบ่ปู
เงียน ไอ้ หกศูนย์เจ็ด
เดี๋ยวได้ปูเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
มี เออ
เดี๋ยวหนูจดกัน
ก็
หกศูนย์ปูได้เลขลับมาบ่จ้าหรือจังไหนปู
ไอ้เรียกกัน ปูนี่ล่ะ
โอ
เฮ็ดเล้ย ไอ้ โทว่าสิบอกเตะคุณละเตะ เรียกออกแล้ว
เลขตัวนี้นะที่
งาน หกศูนย์เจ็ด
หกศูนย์เจ็ดเนาะปูเนาะ
หกศูนย์แปด
หกศูนย์เจ็ด หกศูนย์แปด
หกศูนย์เก้า
หกศูนย์เก้า
สี่ศูนย์แปด
สี่ศูนย์แปด
นี่เท่านี้ละคงรู้ใจแยกเป็นสองตัวก็แค่ คันมักตัวนาก็หกศูนย์กับสี่ศูนย์เท่านั้น
เท่านั้นเนาะปูเนาะ
อืม
บัดนี้ปูมั่นใจตัวใดบ่จ้านี่ที่สุดเลย
หกศูนย์แปดกับสี่ศูนย์แปด แต่ว่า ระวังหกกับเก้าเด้อ
จะเป็นหกเก้าศูนย์เนาะ
เออหกกับเก้านี่มันตัวเดียวกันเนี่ย
แมนแมนปู หรือจะเป็นเก้าศูนย์เก้าหรือจะเป็นหกศูนย์หกโอ้ยออกไปแล้วเนาะปูเนาะ
ออกมาตั้ง ผู้ คือเขียนมันออกแล้วบ่บางงวดมันมาออกซ้ำอีกนะ
หกมาสองงวดติดเดี๋ยวนี้เนาะปูเนาะหกบ่ไปใส่นี่อืม
เนี่ย
บัดนี้อันเสี่ยเล้งเขาล่ะปูเพิ่นฟันตัวใดหนักๆล่ะปู
เพิ่นหนักไอ้ ศูนย์
เพิ่นเน้นศูนย์เนาะปูเนาะวิ่งศูนย์นี่เนาะ
วิ่งศูนย์ล่องเก้า แม่นออกตัวร่องเราก็บ่ สะทกสะท้านหรอก
ว้ายแต่ออกตัวร่องกันได้แต่ละห้าสิบล้านอยู่เนาะ
เรายังได้หลายอยู่เนาะ
เลขวิ่งเลขวิ่งเสี่ยเล้ง
นี่กันฮักเพื่อน ออกตัวเราเก่งไว้นี่ เราก็ดีให้ลูกว่างเป็น เฮ็ดเลย เสาอีกเราก็อยู่ผู้เขียวอยู่หรอว่า
เพราะนั้นได้มาจากเมืองนอกมันมาจากปู
ยังมันไปมันกำหนดสามเดือนนี่ไอ้อยู่ใบพาสปอร์ตเรา
โอ้ไปประเทศใดดูนี่เนาะเสี่ยเล้ง
เอา กันไปพุ่นกับอเมริกาแล้วก็ บรูไน สามที่ประเทศพวกนี้ลูกหลานเราไปอยู่อ่ะ
อืม เพิ่นไปได้ทุกประเทศเนาะปูเนาะเพิ่นบ่อึดเงินเนาะ
เรา ยิงแต่เราก็ซื้อกัน เชียงบินคือทักษิณ เรากี่ขั้นจ้างคนมาขับว่าสัน
จ้า บ่เดี๋ยวจะสิซื้อเครื่องบินเนาะปูเนาะ
คันซื้อเราก็ซื้อได้เนาะเงินเราหลาย
จ้า
เป็นเป็นร่องทักษิณจังน้อยทั่ว
จ้า รวยน่ะติ จังว่าเพิ่นเฮ็ดอันเพิ่นสร้างอัน
มันมี
โรงบอกโรงบาลโรงเรียนน่ะเนาะปู่เนาะ
สั่งโรงพยาบาลสั่งโรงเรียนเพราะว่าเราว่าเราเฒ่าแล้วมิได้ที่ขาหนึ่ง ไอ้ย้วนทั้งฟังขาหนึ่งลงน้ำเนาะเราว่า
จ้า
ก็เมียงคมเราอยู่ถึง แปดสิบกว่าไปแล้วก็เพราะนั้นตัว
เนาะปู่
ก็เฮ็ดแนวให้คนว่าจะ
ทำบุญอย่างเดียวโลดแหล้วบั้นปลายชีวิตเนาะปู่เนาะ
ว่าจะให้คนชื่นส้มรุ่นซุ่มลูกซุ่มหลานซุ่ม รุ่นเล่าข้าวหลังให้ที่จับตาเพิ่งตามคนนี้สั่งตัว
จ้า ปู่ฉันเข้าแล้วบ่จ้านี่
เลี้ยวลงมา
โอ้ฝนตกบ่ค่ะมื้อ
ไอ้ มือนั่นป้วนเบิ้งคลิปเป็นย้วนถึงหน้า เสี้ยนน้อยอยู่มือ ออกไอ้เก้าซี่นั่น
จ้า
เปิดไปพ่อพอดีเอาเบิ้งนั่นคลิปเป็นใจบุญมาให้ว่า
<laughs> คลิปใดล่ะปู่
พากันนั่น รุ่นเก้าซี่นั่นแหม
โอ้ <laughs>
ปูเลยเบิ้ง ข้าวหนึ่ง
เบิ่งรุ่นเก่าซีติโอ้ยวันนี้มันเอาเด็ดเด็ดจังๆเนี่ยปู่
โทรศัพท์มันใจบุญคือบ่ดังวะ
จะเป็นหยังบ่จังว่าหนูต้องได้เบิ่งโทรศัพท์เอาแม่ปู่ปู่โทรมาบักหลายหนึง
อ่ะเอาตอนนี้ละโซกโซกน้ำหมานสุขุสุคนซุ่มเอฟซีเฮาอ่ะ
จ้าเดี๋ยว
มีซีรีส์อยู่แม่ของเจ้าแม่
แม่นบ่ปู่
เออ
มีคนโทรได้ยินบ่นี่ปู่
เอาโซกโซกน้ำหมาน
ได้ยินบ่จ้า เอา สายปูเป็นหยังเนาะขออนุญาตต่อสายไหมเนาะ จ้าปู
เออเอาเชียงใหม่รวด
มันเป็นหยังบ่ได้ยินได้บ่
บ่ ว่าดักเมียว่าหั่น
ได้ยินไปจ้า
เป็นหยัง ได้ยินแล้ววัดเนี่ย
โอ้
ว่าหั่นบ่ได้
ย มันเป็นหยังเนาะโทรศัพท์นี่มันอยากได้ไหมบ่
มันจะไปไหมคือว่า
<laughs> เอาไม่ก็จะเอาสามตัวน้ำปูนี่ตัว
อันนี้ สามตัวงวดนี้ละแตกอะ
จ้า
แตกแค่
แตกแท้ๆวัดวัดระเบิดพร้อมนะปูนะ
เงี้ย
เอาหนูขอทวนเลขหน่อยนะปู
เอาส่วนเลย
โค้งสุดท้ายปู่ลึกลับมากๆนะคะประทับอ่าปะทะเสี่ยเล้งหมื่นล้านเลขวิ่งเนาะปูเนาะ
เออเอา
ประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปูไห่มาสามตัวสี่หางจะมีอยู่ที่หกศูนย์เจ็ด หกศูนย์แปด หกศูนย์เก้า สี่ศูนย์แปดเน้นที่หกศูนย์แปดและสี่ศูนย์แปดเป็นมาจากปู
งาน
ค่ะส่วนเลขวิ่งของอ่ะเสี่ยเล้งเสี่ยใหญ่หมื่นล้านให้มาสองตัว ศูนย์กับเก้าฟันที่ศูนย์งวดนี้ซื้อแล้วนอนรอรับตังเลยปูวาแมันมาจ้า
งาน
เนี่ยเทศจังได้ก็แตกสามตัวตรงๆ
เอา
ซื้อได้ซื้อฝ้าวหาซื้อนะปูเนาะฝ้าวไปหยิบจับหาลอตเตอรี่
งาน
อ่าหางเจียถึงรางวัลที่หนึ่งแล้วงามอยู่ดิหนูมักอยู่ที่ศูนย์หกเหมือนแต่ว่าดังดังเด้ปู
ฮะ
ศูนย์หกดังดัง
แล้วไอ้อยู่นี่เขาเจ้าไปซื้อก็ว่า บ่ได้
จ้ะปูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันร้านสาวปูน่ะเอาเลขไปเสี่ยงเป็นยังไงปู
มันว่าเงิน ฝันว่าเขาแท่งเลียดไหลว่าสันว่า
เอ้ยถึกแล้วเลขเข้าปู เสี่ยงตัวนี้บอกหกศูนย์แปดสี่ศูนย์แปดเนี่ยบอกปู
เงิน
เอ้ยบัดนี้
ฝันว่าเขาแท่งให้เลียดอาบตูอยู่ว่า
เจียนอาบตัวเพิ่น
เอาบ่ ว่ามันเทียนถือคือนั่งว่าซั่นหรอก
ถือกันแล้วค่ะแม่น
เอ๊ะนั่ง นั่งบ่เคยฝันจังซี่เที่ยวนะ
อื
อือเมียกวน
ม จ้ะ
โอ้ย ผู้เลยบอกก็เป็นมันว่ามันเข้าสินั่งมัน กันฝันว่าเงิน ถือแท่งถือหยังนี่มันบ่ขาดเลย
แม่นค่ะแม่นฮะอ๋อแม่นหนูหนูก็ว่าบ่พลาดละปู
อืม มันว่า ฝันหน่อยๆว่าซั่นว่า
จ้ะ ฝันเอาเลขไปเสี่ยงนี่ฝันว่าจะถือแท่งเนาะปูเนาะ
อี อืมฝันแล้วแต่ถือแข้งเท่านั้น
โอ
อื้ ม กูเลยว่า
เอา
ตามลัทธิอันตามเคยอันให้เขาเจ้าไปเสี่ยงฝันนั่นผู้ใดอันฝันว่าถือแข้งหรือถือยิ่ง
ถือโลดเนาะปู
อืม
เลขถือแล้วแล้วเขาเลือดอาบตัวปานนั้นเนาะ
อืม เมื่อวานว่ามันสิถือหรือนางเนาะ
จ้ะ
จักนาง จักนางนางบ่เคยฝันหนังสือเสียเลย
อืม
หลังสิถือเลือดกัน
แต่เพิ่นฝันตีลังกาเลขมันก็ยังตีลังกาเนาะ
อืม
จ้าบัดนี้เอาเวลาก็พอสมควรแล้วจ้าปูปูให้พร เอฟ ซี ก็ได้เด้อจ้า
ลาโซกโซกมันหมานได้ซี่เฮาสู้กูสู้คน ผู้ใดเข้ามาเบิ่ง คลิปใจบุญก็ ให้สุกๆมันหมานสู้กูสู้คน
ค่ะ
ว่าต้องรวยล่ะงวดนี่
รวยเตรียมปลดหนี้ทั่วประเทศได้เลยแม่นบ่ปู
อืมแม่น
โอ้ยเอาบัดนี้หนูก็จะรบกวนปูแค่นี้เด้บัดนี้ปูปูจะได้พักผ่อนเนาะ จ้าขอบคุณปูหลายๆจ้าปู
สาธุสาธุ